ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายของพวกมิจฉาชีพเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะอันแรกคือว่าเราจะบอกว่าผู้สูงอายุทุกคนมีความโลภ
อืม
ผู้สูงอายุก็มีเช่นกัน เราทุกคนก็โลภเนาะ
<chuckles>
เออ แต่ท่านไม่ได้อยู่ๆโลภหรอก
ใช่
มันมีคนมากระตุ้นไง เช่นกระตุ้นว่าถ้าลงทุนแบบนี้จะมีรายได้เพิ่ม มันอยู่บนสถานะของความสูงอายุคือตรงนี้ที่บอกว่า เพราะว่าเวลาเราเราเกษียณแล้วเนี่ย เราไม่มีรายได้ถูกไหมคะ รายได้ประจำ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้แพลนการเงินไว้ดีๆเนี่ย เราก็คิดว่า เออ ถ้าเรามีช่องทางหารายได้เพิ่ม เราก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ได้
อืม
ประกอบกับผู้สูงอายุเนี่ยมีความดื้อ
ค่ะ
ดื้อเพราะเชื่อมั่นว่าเอ้ย ฉันทำอย่างเงี้ยดี เพราะว่าฉันอยากช่วยตัวเองให้ได้
อืม
ฉันอยากแบบว่าไม่เป็นภาระของใคร อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย พอความดื้อกับความ เขาเรียกอะไร ความโลภเนาะ ความอยากได้เนี่ย ผสมกันอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยไปกันใหญ่เลย
อืมอืม
อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผู้สูงอายุเป็น target ก็คือว่าความกลัว ผู้สูงอายุจะกลัวและตกใจง่ายกว่าคนอื่น
อืม
เมื่อบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย ตรงนี้ต้องไปทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำจะไม่ได้ หรือว่าถ้าไม่ทำลูกหลานจะเดือดร้อน
ใช่ ใช่
อุ๊ย
ๆ ๆ
มีหมายศาลมา กลัวมีสองแบบเนอะ กลัว กลัวบางทีไม่กลัว เอ่อ เรื่องของตัวเอง แต่กลัวว่าคนใกล้ชิดอะ ลูกหลานจะได้รับอันตราย
จะเดือดร้อนไปด้วย
อันนี้กลัวที่หนึ่ง ใช่ กลัวที่สอง มันจะไปโยงกับอันแรก กลัวพลาดโอกาส เฮ้ย จะได้ของถูก
ใช่
เฮ้ย จะได้ลงทุน เฮ้ย มันจะ
เออ
มีแบบซื้อหนึ่งแถมห้า อะไรอย่างเงี้ย เรากลัวพลาดโอกาส แล้วก็สิ่งที่ผู้สูงอายุจะโดนมากที่สุดเลย
ค่ะ
เวลาโดนหลอกด้วย ด้วยเทคโนโลยีเนี่ย เอ ไอ จะ generate ให้เราเสียงหรือว่ารูปร่างหน้าตาเนอะให้เป็นคนใกล้ชิด เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุก็จะหลงเชื่อง่ายๆตรงนี้ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าจะต้องตระหนักไว้เลยค่ะ
อืม